อืม อืม ชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจ อืมทำไมหนูน่ารักจังเลย โอเคซอม ซอมเขานอนข้างในทุกคน เขาชอบเบาะสีชมพู โอเคซอมก็นอนไปก่อนนะลูกนะ อากาศวันนี้ร้อนเดี๋ยวพ่อเปิดแอร์ เปิดแอร์ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวพ่อไปเช็ดตัวเด็กๆ แล้วก็เดี๋ยวเอาหญิงกับโนะเข้ามา โอเคนะ เอาเจนนี่ เจนนี่มานอนตรงนี้เหรอหนูไม่ได้นอนตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวสาวๆจะเข้ามานะ เดี๋ยวสาวๆจะเข้ามา เดี๋ยวนี้ อืม เดี๋ยวนี้ อะไร อะไร จะมาเล่นอะไรตอนนี้ฮะ จะมาเล่นอะไรตอนนี้ จะมาเล่นอะไรตอนนี้ ทุกคน ตอนนี้ผมออกมาหลังบ้านมาเช็ดตัวเด็กๆ แต่ก่อนที่จะเช็ดตัวต้อง พาเขาออกมาฉี่ก่อน เปิดนอกห้องมาฉี่ก่อน อื้อหือเขาได้กลิ่นจอนนี่ โอ้แม็กกี้ นี่นี่อย่ามัวเล่นกันนะฉี่ก่อน ฉี่กันให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวได้เข้าไปนอน เข้าไปเช็ดตัว แม็กกี้ พี่หมาว่าไงพี่หมา โอ้ พี่หมากับแม็กกี้ โอ้ โอ้ย อะไร อะไรกัน อะไรกัน อะไรพวก ไหนจะฉี่กันไง นี่ฉี่กันนี่ ฉี่กันก่อน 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 ไปฉี่กันก่อน ฉี่กันก่อน มาฉี่กันก่อน โอ้ยใครเนี่ย ฉี่กันก่อน โอ้โอ้โอ้ใครเนี่ย มาเวลเธอหนักเธอโตเบลอเธอมันกระโดดใส่ฉัน มาเวลเนี่ย แจ็คสันว่าไง กลิ่นลุงจอนนี่ยังไง ทำไมกลิ่นลุงจอนนี่ แจ็คสันยังไง กลิ่นลุงจอนนี่ไง ฉี่กันที่เรียบร้อยก่อน ฉี่กันที่เรียบร้อยก่อน ฉี่กันที่เรียบร้อย ไม่ใช่มัวเล่นกันนะให้ฉี่ให้เรียบร้อย เห็นไหม ดูนาโนดูนาโนฉี่อ่าอย่างนี้ นี่นี่ฉี่เหมือนนาโนนี่ทุกคน นี่ แม็กกี้อยู่ไหนแม็กกี้ แม็กกี้นะ มัวเล่นนะไม่ฉี่นะแล้วก็ไปฉี่ในห้องนะ ฉี่กันที่เรียบร้อย อืมมาฉี่กันที่เรียบร้อย ทุกคน อันนี้เป็น <laughs> ส่วนมากผมไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืนนะที่ผมไม่ได้ถ่ายกลางคืนด้านหลังเพราะว่า คือผมต้องทำงานต้องเช็ดตัวเด็กๆมันก็จะวุ่นวายทุกคนผมก็ เอาตรงมันถือโทรศัพท์เลยมันไม่สะดวกอะเราถือเองถ่ายเองไงทุกคน วันนี้ก็เลยแบบมาถ่ายให้ชม <laughs> แล้วแม็กกี้ แม็กกี้เธออะไรมีปัญหาอะไรข้องใจเลยเอาต่อปกติตาไม่ได้ถ่ายกลางคืนไม่ใช่เหรอผมอะ ไม่ได้เช็คความหล่อเลยอะผมหล่อไหมกลางคืนหล่อดิแม็กกี้เธอหล่อที่สุดแหละ <laughs> เธอหล่อที่สุดหอมแก้มผมหน่อยมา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 เลยตาหอมแก้มมาอืมแม็กกี้เธอนะ ตาหอมแก้ม เธอน่ารักที่สุดเลย อะไรที่มา ที่มา เอ๊นี่เนี่ยมัวเล่นกันนี่นะใครฉี่มั่งหรือยังเนี่ย ฉันเห็นแต่นาโนะฉี่เนี่ย ฮะ นี่ไม่ฟังใช่ไหม ไม้อยู่ไหนเนี่ย แม็กกี้เธอเดินไปเดินมานะไปฉี่เรียบร้อย หญิงฉี่ยัง ตาหนูยังไม่ปวดอืมเธอไม่ปวดข้างหลัง คน อันนี้บรรยากาศกลางคืนของด้านหลังของ ลานชนะนะ นี่พวกเธอ พี่มาร์คฉี่หรือยัง นี่ฉี่กันหรือยังเนี่ยฉันเห็นแต่นาโนะฉี่เนี่ย เอ๊ะ ไม่รู้เรื่องกันเลย แม็กกี้ น้ำโชคฉี่กันหรือยัง เดี๋ยวตาไปเตรียมน้ำก่อนคือจะเช็ดตัว ก็ถ้าอากาศร้อนผมก็จะใช้น้ำเย็นน้ำก๊อกแต่ถ้าอากาศหนาวก็ใช้น้ำอุ่น <laughs> แต่จริงๆมันใช้น้ำ อุ่นตลอด ก็ดีนะ แม็กกี้ แม็กกี้นี่เป็นตัวที่ฉี่เยอะเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดแม็กกี้ แม็กกี้ เอ๊ะพวกเธอฉี่กันหรือยังเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปในห้องเดี๋ยวตามโมโหอีกเนี่ย เนี่ยทุกคนเล่นกันตลอดเวลา เนี่ยไม่ให้ผมเหนื่อยได้ไงทุกคนดูดิหญิงก็เล่นกับเขา เด็กน้อยทั้งหลาย นกก็ไขว้กับแม็กกี้ พวกเธอหยีฟันกันน่ากลัวมากเลยนะ โอเคช่างเขาเดี๋ยวผมเคลียร์เตรียมอุปกรณ์ที่จะเช็ดตัวให้เขาก่อน ไม่ใช่มัวมานั่งเล่นกันนะ ไปฉี่ให้เรียบร้อยก่อนแม็กกี้เนี่ย จ้ะผมโชค แม็กกี้ไปฉี่ให้เรียบร้อยแม็กกี้ อืม ถ้าเธอไปฉี่ในห้องนะเดี๋ยวฉันจะดุนะแม็กกี้ จ้ะผมโชคว่าไง ฉี่กันให้เรียบร้อย เนี่ยพูดแล้วไม่ฟังกันเลย ตาบอกยังไงตาบอกให้ฉี่ข้างนอกให้เสร็จ นี่ใครมาฉี่ตรงนี้ แม็กกี้เนี่ย แม็กกี้มาเวลนำโชคเนี่ย แจ็คสันด้วย พวกเธอนี่สู้นาโนไม่ได้เลยนะ นาโนเนี่ยถึงจะเป็นอย่างนี้นะเขาฉี่เขาเป็นระเบียบนะเขาไม่ได้ไปฉี่ในห้องนี้นะ เวลาเปิดออกไปเขาก็ไปฉี่ข้างนอกเนี่ย เออพวกเธอนี่ไม่ได้เรื่องกันเลย อืมเข้าใจว่า อืม เอาเช็ดตัวตาเตรียมผ้ามาแล้ว น้ำอยู่ข้างนอกทุกคน แต่เช็ดผมก็ต้องเช็ดพี่มาร์คก่อนนะอาใครเช็ดก่อนพี่มาร์ค เดี๋ยวจะเช็ดพี่มาร์คก่อน นะ โนโนโนเธอระวังให้ดีนะเธอระวังให้ดีนะ นี่มันเป็นเวลาไหนเนี่ยฮะ นี่สามทุ่มกว่าแล้วนะเห็นไหมแม็กกี้ ฉันบอกให้ฉี่ข้างนอกก็ไม่ยอมฉี่ พูดนี่สอนยากสอนเย็นเลยนะ ไม่ต้องมองหน้าตาบอกแล้วไงบอกว่าอย่ามัวเล่นกัน เปิดประตูไปแทนที่จะไปฉี่ เล่นกันตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ตาไม่อยากพูดแล้ว ไม่อยากบ่นแล้ว พูดไม่ฟังเลย ห่วงเล่นน่ะ ขี้มาพี่มา ไปฟ้องเลย เอฟ ซี แม็กกี้ ต่อไปเป็นคิวของ อ่ะน้ำโชค คิวของเธอ โน่เดี๋ยวเดี๋ยวโน่คิวที่สาม เดี๋ยวตาเช็ดให้น้ำโชคก่อนเนาะอย่าเพิ่ง นอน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  นี่เป็นเวลาไหนแล้วเนี่ยเธอหยุดเล่นกันได้แล้วนะ เนาะ จ้ะน้ำโชค นี่ เมื่อกี้ เมื่อกี้หนูทำไมไม่ไปทำธุระส่วนตัวข้างนอกเลยฮะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาเก็บนี่ก่อน เมื่อกี้ตาบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ากินมะขาม เห็นไหมกินมะขามอ่ะถ่ายไม่ เป็นก้อนเลย ทุกคน <laughs> เมื่อกี้เสียง ถ่ายเมื่อกี้ ปุ๊บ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  ช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนมะขามมันร่วง ที่เรามาเก็บไม่ทันนะ พวกเด็กๆชอบมากิน น้ำโชค โอเค น้ำโชคเสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้ว น้องน้อง น้องเราขึ้นมา น้อง ขึ้นมา กระโดดขึ้นมา เร็วๆ กระโดดขึ้นมาเร็วๆทางนี้ ขึ้นมาแล้วเธอจะไม่รีบไปนอนเดี๋ยวมันดึกมาเวลเธอจะมาสต็อปอะไรนะน้อง จะเพิ่งเล่นกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดหน้านกก่อนเช็ดหน้านกก่อน พวกเธอนี่เล่นกันตลอดเวลานะไม่รู้จักโตเลยนะ ตาพูดไม่ฟังใช่ไหม ตาพูดไม่ฟังใช่ไหม หญิง หญิงกับมาเวล เอ๊ยยังไงนี่ฮะ นกเธอยังไม่เสร็จเลยนะนก อืม จะเสร็จแล้วเนอะ เอ๊ยอย่ามาลุมหญิงอย่างนี้นะ มาเวล ไม่ฟังใช่ไหม หญิงหญิงขึ้นมาอ๋อหญิงขึ้นมาแล้วเหรอโอเค จ้ะคิวหญิงคิวหญิง หญิงแล้วก็เล่นหญิง นี่มันกลางคืนแล้วลูก อ่า นำโชคกับพี่มาร์ค เล่นอะไรกัน อืม ไม่ฟังใช่ไหม อันนี้ไม่ฟังกันใช่ไหม อืมไม่ฟังใช่ไหม ทุกคนผมขอเสียงเข้มก่อนนะ ไม่เข้มมันไม่หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ อืม หยุดเดี๋ยวนี้อืม ฉันบอกกี่ครั้งนะฮะฉันเหนื่อยนะฮะ อืม นี่เป็นเวลาไหนฮะ ต้องให้ดื้อบ่นฮะ ยังไง อืม นี่เหลือใคร แม็กกี้แจ็คสันมาเวล อย่าเล่นกันอย่าทำลูกแจ็คสันแม็กกี้เลยลูกโอเคอ่ะ พวกเธอ พอจะหยุดก็หยุดแป๊บเดียว เสียงใครเสียงใคร เสียงใครหญิงหญิงหญิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเก่งมากเลย เอ๊ยยังไงเนี่ยฮะ หญิง มาเร็วไหมเนี่ย ตาหนึ่งเนี่ย หญิง อะไรของเธอเนี่ย เสียงใครเสียงใคร เอ๊ะนำโชคกับพี่มาร์คนี่ยังไงนะฮะ มาตัวสุดท้ายแกสอนมา ยิงยิงไปไกลๆยิง ยิงลงไปยิงยิงยิงแกสอนมานี่แกสอน แกสอนมานี่หญิง แกสอนมานี่ เดี๋ยวฉันจะทำให้แกสอนก่อน เอ๊พี่มาร์คกับ นำโชคเนี่ย นะยังจะโดนตีก่อนนอนใช่ไหม นะ ไม่ฟังตาใช่ไหม ไม่ฟังใช่ไหม ฮะ จะโดนไม้ใช่ไหม ฮะ จะโดนไม้ก่อนนอนใช่ไหม เธอฟังฉันไหมฮะ ฟังไหม นำโชค นำโชคฟังไหมเนี่ย ไม่ฟังไม่ฟังไหม ฟังไหม ฟังไหมเนี่ย ตาเหนื่อยนะ เอ้า อะไร อะไร โอ้กูเธอไม่ไหวแล้วเธอจะเหนื่อย เอาไหมพี่ อ่ะนกกับหญิงเตรียมเตรียมนกกับหญิง นกนกกับหญิงเตรียมเตรียมเข้าไปห้องก่อน จะสั่งไหมนี่ เอานกกับหญิงเข้าไปก่อน เหนื่อยมามา มาไปมาหอมกันจะสั่งหอมกันเอาโอ้ เอามาจ้ะ อืม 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 โอเค เอาไปไว้นี่เอาไปไว้มาตั้งนี่ มาตั้งเอามาตั้ง อืมโอเค โอเค ไปเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเนี่ยโอ้เมื่อกี้แล้วอืมโอเค น้ำโชค อืมอย่าสนนะลูกนะนอนเลยนอนเลยนะ อืมนอนอืม อืม เมื่อกี้ เมื่อกี้มาตั้งอ้วนกอดกันอืม อืมไอ้อ้วน ไปตัวสุดท้ายพี่มาร์ค พี่มาร์คเป็นพี่ชายคนโตนะลูกนะอืมดูแลน้องด้วยนะ อืมฝันดีแล้วลูกนะ ฝันดีฝันดี นะมันโชคโอเคเนาะ โอเค ตากอดเสร็จแล้วโอเค ตาจะเข้าไปเคลียร์สองสาวนะโอเคนะ ปิดไฟแล้วโอเค Good night ตอนนี้ก็เข้ามาในห้อง วี ไอ พี แล้ว ก็เอาขนมให้สองสาวคนละแท่งครึ่ง ส่วน <laughs> มาเก๊กเหมือนเดิม มาดาม ส่วนผมก็ เตรียมที่จะ กำจัดขน ตามเสื้อที่เล่นกับเด็กๆเมื่อกี้นะ โอเค นะกินไปนะ แล้วก็นอนกันเสีย <laughs> เฮ้ยเนี่ยทุกคนก็จริงๆที่แต่ละวันผมก็เป็นอย่างนี้ทุกวันเลย มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่ได้เหนื่อยเหมือนกันนะเหนื่อยมาก <laughs> แต่ก็เหมือนที่ผมบอกก็มีความสุขทุกคน คือตอนเวลาเย็นๆหรือช่วงกลางคืนผมจะเพลียจะเหนื่อยทุกคน แล้วเราจะมีพลังตื่นเช้ามาก็มีพลังมันเหมือนเรา มันเหมือนก็คือเราชาร์จแบตอะ อ่า สองสาว อ่ะมันยังไม่ได้ใส่อ c เซสซอรี่ต้องใส่อ c เซสซอรี่ให้เขาก่อน นี่ของหญิงนี่ ตอนนี้ก็ใส่อ c เซสซอรี่เรียบร้อยแล้วไม่ไม่ตาจะต้องทำของตามั่งเนาะไม่ต้องลงไป ตาจะเนี่ยกำจัดขนเนี่ย เนี่ย เนี่ย อืม นะพวกเธอก็นอน จ้ะหญิงจ้ะสวยจ้ะหญิงโอเค หญิงใหญ่มองมาหญิงใหญ่ต้องมาเข้มทุกคนไม่งั้นเด็กมันจะเข้าไปกวนเล่น นะผมก็ ก็จะทำงานของผมไปแล้วเขาก็เดี๋ยวเขาก็จะนิ่งเองทุกคน โอเค ทุกคนนี่ไม่ใช่รีวิวนะ ไอเนี้ยมันดีมากๆเลยอะ คือมันซื้อในเซเว่นนะทุกคนคือผมไม่มี เวลา คือมัน คือขน ไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะเสื้อนะไม่ว่าที่นอนหรืออะไรอะ เหล่านี้ได้หมดเลยอะ น้อน้อน้อเธออย่าไปกวนแม่เขา แม่เขาวีนนะ เอาเธอเธอไปรวมอะไรอยู่กับแม่เขาอย่างนั้น ไปจ้องแม่อะไรเขา คุณนายกำลัง นั่งกินขนมแท่ง เหมือนที่ผมบอก เมื่อกี้สองสาวเขากินก็ไม่กิน แล้วเมื่อกี้ทำไมเธอไม่กินนะคุณนาย เนาะเนาะเธออย่ามาลงพี่หญิงนะ เนาะ อย่ามาลงพี่หญิงนะ วันนี้พี่หญิงเขาบอกให้ฉันไม่โกรธเธอนะ ยังอีก เนาะ เนาะ เธอมา ทำนิสัยอย่างนี้ไม่ได้นะ อ๋อวันนี้พี่หญิงเขาไม่โกรธเธอนะเนี่ย หญิงเขาไม่โกรธ หญิงเขานางเอกนางเอกดูดิ นะ แม่เขาก็ ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยกินโอ้ยมือจับทีละนิด ยั่วโนะมากเลย โนะ พี่หญิง เธออย่าทำอย่างนี้นะ พี่หญิงเขารักเธอนะโนะ คุณนาย คุณนายใช้สายตาแบบ โนะ อะไรของเธอเนี่ยฮะ ฉันนั่งอยู่ตรงนี้นะ เนาะ ทำเป็นฟอร์มทำความสะอาดให้พี่หญิง อะไรของเธอนี่เนาะ ขอตีตัวก้นทีดิ เดี๋ยวเธอจะโดนตีสักทีนี่ เนาะ ดูนะพี่หญิงเขาก็รักเนาะ แต่หญิงเธออย่ามองหน้าแม่เธออย่างนั้นนะแม่เธอไม่ปลื้มนะ เดี๋ยว หน้าเธอจะชนแม่เธอนะเดี๋ยว เดี๋ยวแม่เธอ คุณนายโอ้ย ค่อยๆกินประดิษฐ์ประดอย อืม ซอมเธอไม่ให้โนะถือให้อ่ะฮะ เธอถือไม่ถนัดให้โนะถือให้ให้โนะคาบให้เด็ก ดีโนะ เสลอมากเลยโนะ หญิงหญิงมันปอดนี้ดิเดี๋ยวตาจะหอม ไปจะกอดหญิง หญิงมาบอดนี้ลูกมาบอดนี้ยายจะกอดมากอดหญิงมาเนี่ยมาบอดนี้มาบอดนี้มาเร็วเร็วเร็ว เสลอมากเนาะเธอเสลอนอนลง อืมเสลอ เนาะพี่หญิงหญิงมาเนี่ยหญิง หญิง หญิงหญิงมาเนี่ยหญิงหญิง หญิงมานอนนี่หญิงมานอนนี่มานอนนี่มานอนนี่ มานอนนี่มานอนนี่ ลุกมาลุกมา มาตาจะกอดเนี่ยเออมาลุกมาลุกมาลุกมาโอ้ลุกมาโอ้ตาจะกอดนี่แต่แต่แต่หญิงนอนลงนอนลงนอนลงอืมนอนลงนอนเบาะนี้แต่แต่ตาจะกอด นอนลงนอนลงนะ นอนลงจ้ะนอนลงนะนอนนะอุ๊บอุ๊บ อืมอุ๊บอืมโอ้